สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม คลิปนี้พาดูรถดำครับ ถอยดำดินทางแคบๆกันเลยครับ นี่แหละครับงานชาวบ้านครับก็จะ ลักษณะนี้ครับซอยแคบ ฮีโน่ อย่าไปอย่าไป ทีมงานช่างรวยครับ เอา เอา อู้ โอ้โห ช่องแคบอะไรเนี่ย ยกไม้ยกไม้ โอ้โห เทในคอกวัวครับ โอ้เสาเสาเสา เฉียดนิดเดียว เอาหน้าดินสวยงามมากครับ เอา โดนเสานะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสาไม้ ตรงก่อนตรงก่อน แจ๋วเลย เอาลง กี่เที่ยวตาตรงนี้ กี่เที่ยว ไป เดี๋ยวเราชมคันต่อไปครับ มาชมคันต่อไปครับผมนี่รถ อะไรเนี่ยโอ้เมกาเมกาครับ คันนี้จัดมาจากอูวินตานนะครับ ดูฝาท้ายเขาสิ อูวินตาน JO8C ครับผมคันนี้ มีติ๊กเกอร์ดินด่วนด้วยหน้าเลดครับ อย่าไปอย่าไป ชายล่างถอดออกครับ กระจกนาซงนาซาก็ถอดออกนะครับปกติมีอยู่ เบาได้เบาเบาได้เบา หักเลยหักเลย ไม่แคบนะครับไม่แคบ อยู่ข้างในโล่งอยู่ ได้ข่าวว่าคันนี้นี่ 900,000 นะ JO 8C นี่แพงจริงนะ เป็นเครื่องที่แพง มีธงชาติไทยด้วย ไป มีปังตอเลดแคปเลดให้ PTO ด้วย ปิด PTO ด้วย ตา บอกให้เขาปิด PTO ด้วย นี่ครับอู่อินตาน เดี๋ยวนี้ เสริม ชุดดันท้ายให้ด้วยครับ จัดว่าโอเคเลย วิ่งกันกี่คันเนาะทีมงานนี้ เอาเดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับผม มาอีกคันแล้วครับพี่น้องโอ้โหนี่มันรุ่นไหนครับเนี่ย โอ้ ช่างรวย โอ้ท่อโหด แม่ไป อู้ ของแท้เลยนะรุ่นไหนเนี่ย <laughs> โอ้ โหดมากครับ สุดจัดสุดจัด นี่ดูครับ รุ่นไหนครับเนี่ย ดูจาก หน้าตาเหมือนแคนเตอร์ครับ เหมือนแคนเตอร์นะ เดี๋ยวไป เขาโหดจัด กระบะสุดจัด เอียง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  ไปเลยไปเลยไม่มีอะไรหรอกไปเลย เลย ขึ้นเนินเฉยๆ
อีกนิดหน่อยนี่แหละแล้วมาโอเคยก พอตรงสี่แยกรอบนี้ ไม่ต้องเข้ามา
โหดมากคันนี้ ย้อนแสงหน่อยนะพี่น้อง ดูดิ นี่เลยรถทำกิน โอ้ยางก้าวดูดิ โอ้โห ช่วงล่างใหญ่ครับ นี่ยางก้าวครับ โอ้โห นี่ดู ราคาดินก็พอๆกับ เท่ากันแหละเท่ากันกับรถแต่งครับ <laughs> นี่ สุดยอดครับเดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับ อ๋อกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนบ่ช่าง โอ้ วิ่งกี่คันน่ะ
สี่
สี่คัน มาแล้วครับ KS นะครับ110แรงม้าครับ โอ้ ช่างรวย โอ้กองฝุ่นลากพื้นเลยไหม หาดูยากครับ KS รถบริษัทล้วนๆครับ กระบะค่อนข้างยาว ช่วงยาวมากคันนี้ ไล่ โอ้นี่มีติ๊กเกอร์ดินด่วนแรงทุกคันครับ <laughs> ช่างรวยโบกเองเลย ไม่มีนายหน้าครับ250 บาทรับเต็มๆวันหนึ่ง20-30 เที่ยวแกก็เอา
ได้หมดเลยได้หมด
เผาเยอะครับ <laughs> ค่อนข้างจะขับยากนิดนึงครับ โอ้ ตัดใหม่ตัดใหม่
ได้หมดเลย
เจอเนินพอดีครับ ยกเลยยกเลย ช่วงยาวมากเลย ปากครอบฮีโน่ซะด้วยครับ โอ้ดำยิงหลังเด้นี่ กระบอกใหญ่ซะด้วยครับ เหมือนจะกระบอก6 ตันเลยเนี่ยกระบอกกี่ตันช่างนี่4 ตัน โอ้4 ตัน กระบอกใหญ่4 ตัน
ไอ้ที่มาบ้านเราอยู่บนแรก เอาบ้านนั่นก็ได้
น่าจะหมดแล้วมั้ง ฟังฝุ่นโหดจัด เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม นะครับหมดแล้ว4 คันเท่านั้นครับ
มันจะมากินเองครับกินแล้วไม่เกิน2 นาทีจิ้งจกมันจะร่วงตกลงมาตายตรงบริเวณนั้นเลยครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูรถแมคโครแกครับน่ารักมากครับ เอาคลิปนี้สวัสดีครับผม